โอเคนะครับ เราก็อยู่ที่โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนพรานอ้นนะครับ มานะครับ ลุงก็มามอบไข่ให้ ท่านผอนะครับ
ตอนบ่ายจะให้เด็กกลับนะตอนเช้า มาถึงตอนเช้า
ครับเราเอาไข่มามอบนะครับ
ยกไปไว้นี่ไว้ไหนดีครับผอปูกระเบื้องนะก็เลยดูช่าง ไว้ไหนดีครับเนี่ย เดี๋ยว
ก็นำไข่มามอบให้นะครับ หลังจากที่มีกระแสเนาะ กระแสข่าวโจมตีทางโรงเรียนแล้วก็พอมา ลุงพลนำไข่มามอบให้ทางโรงเรียนนะครับมอบให้เด็ก หลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับ ไปออกโจมตีนะครับ ก็ลุงพลก็ นำไข่มามอบให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางโรงเรียนและก็ทางท่านผอด้วยนะครับ
แม่น แม่นมนุ
แล้วนั่นตัว
แม่นเลยอีหลี
สายบุญมีบ่าวนุมีคลิปมี ไปนั่งท้ายรถนะคะ ไปโรงอาหารไปโรงอาหาร
นี่นะครับไปไหมพี่นกไปถือไข่ ลุงก็เอาไข่ลงมา อ่ะถือกล้องให้ลุงนะเดี๋ยวถือไข่ซอยเพิ่นยกไข่ซอยเพิ่น เจ้าบ่ถือเจ้าถือ
ไหว นี่นะคะ ก็ถือทั้งของลุงของป้านะคะ ตอนนี้ สองมือนะคะ ถ่ายคลิปให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ โอ้
โยกำลังเอามา
เอามาไว้ที่โรงอาหารนะคะ หนูกดปฏิเสธคนอ๋อ มีคนโทรมาไปแล้ว
ไว้ไปรวดมันบ่สั่นมันเสียงเลย
ไข่จำนวน 1,000 ฟองนะคะ ทอดพ่อ ลุงถึงไหม
999ฟอง
999 ฟอง ก็นี่ไง 1,000 พอดี
นี่ไง 1,000 ฟองนะครับฟองที่1,000
เป็นไข่ที่ FC เอามาบนนะคะ ก็แก้บนแก้บน
ให้แม่ครัวนะ เฮ้ยพวกเราถึงวิสาสะใส่รองเท้าเข้ามาได้ไง
อ้าว
ได้เหรอ
อ้าวแล้วลุง
พอดีผมหิ้วไข่มาไง
อ๋อ
หิ้วไข่ลืมบอก
นี่นะคะ ก็นำไข่ที่ FC เอามาแก้บนนะคะ เอามา เอาให้โรงเรียนนะคะฮักนะพานอ้น ใช่ไหมคะพี่เน่ง
ใช่ครับผม
โอเค
โรงเรียนพานต้นครับ
จำนวน100ฟองนะ เอ้ย1,000ฟองนะคะ1,000ฟอง จริงๆ999ฟองเนาะแต่ว่าเราก็มาให้ครบ1,000ฟองนะคะ
อ๋อ
เมื่อกี้อาจีอาก็เจอกับท่านผอ.ของโรงเรียนแล้วนะคะ
นะครับ 1,000 ฟอง อ๋อจะเป็นพลาสติกนี่เราจะเอากลับนะครับก็เป็นแผง อันนี้เราจะเอาไว้อยู่นะครับ เป็นพลาสติกเราต้องเอากลับนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็ มันเป็นจากร้าน
มันเป็นแผงของร้านไง
ใช่ เราต้องเอาไปคืนนะ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราให้ อุ้ยกล้องดีอ่ะ คือมันแบบ
มันกันสั่นได้ดี
ใช่ กล้องดีนะ
งาม
เอาอีกจะเครื่องมา
ไม่ถ้าเอาก็สิเอาเลยนะคิดว่าคันเอา
จะไปจัดเนี่ยไง
โอ้ยไอโฟนก็ใส่ให้มันคุ้มมันนั่นนะ
ไม่ก็เปลี่ยน Oppo มันเริ่มจะพังแล้วแม่รุ่นนี้เนี่ย
เนี่ยนะครับไปหาทางไปเทิร์นเอาไปเทิร์นเอา
แม่เธอเหนาอะไรอยู่
ใส่ไทย
เราจะไปเทิร์นซื้อ นี่ก็เด็กๆนะคะ อยู่ป.ไหนนี่ป.2ครับอ๋อ
ครับ
นี่นะคะพ่อนผอ.นะคะ
อ๋อครับโรงเรียนนี้มีนักเรียนกี่คนครับ
102 คนครับ
102คนนะคะ
เป็นประถม102 คน
อ๋อ
แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ย121 คน
อ๋อค่ะ
121
โรงเรียนนี้ไม่
เป็นโรงเรียนระดับประถม
อ๋อค่ะ
มีเปิดสอนตั้งแต่อนุบาล2ถึงป .6 ก็มีครูทั้งหมด10
อื ม
คน
ค่ะ
ใน10 คนก็เป็นข้าราชการ8 คน
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นอัตราจ้าง
ค่ะ
เป็นธุรการ
ค่ะ
ที่เลี้ยง
นี่นะคะก็ท่านผอ.
วันนี้ก็ดีใจนะครับ
ค่ะ
ไม่นึกไม่ฝัน ไม่นึกไม่ฝันจริงๆ
<laughs>
ลุงยิ่งลุ้นกลัวโรงเรียนปิดก่อน
นะครับ ครับ เพิ่ง
ขอให้เปิดด้วยเด้อ
ลุ้นจับฉลากใบดำ อ้าวมาถึงนี่แล้วนะครับ
โรงเรียนปิดเทอมวันไหนคะเนี่ย
วันที่ 8 ครับ เราก็จะมี
อ๋อค่ะ
พิธีบายศรีสู่ขวัญปัจฉิมนิเทศผูกแขนแล้วก็เราจะจัดตลาดนัดพอ
ปัจฉิม
ค่ะ
เพียงด้วย โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนให้ผู้
อ๋อ
ค่ะ
ปกครองได้นำสินค้านะครับพืชผักสวนครัวครับ
ค่ะ
หรือผลไม้หรือผลผลิตในครอบครัวเอามาจำหน่าย ที่โรงเรียน เราจะจัดทุกปี เป็นวันสุดท้ายของการปิดภาคเรียนแล้วก็จะมีตลาดนัดพอเพียง
ค่ะ
ให้กับ ชาวบ้านได้มาแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ครับนักเรียนก็ได้นำผลผลิตของนักเรียน จะเป็นขนมหรือจะเป็นพืชผักสวนครัว หรือเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นไก่เป็นจักจั่นเป็นไข่มดแดงผักหวานก็เอามาขายกัน
เป็นของพื้นบ้าน
นะครับ
ของพื้นบ้าน
เป็นของชาวบ้านครับ
ของชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านก็เอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนกันเอามาขาย
อ๋อ
ครับเราจะจัดทุกปี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญแสดงความยินดีกับนักเรียนป.6 ที่จบนะครับปีนี้นักเรียนป.6 มี 22 คน
ค่ะ
เราก็จะทำพิธี
ถ้างั้น
ให้ในวันที่
ผมขอเข้าประเด็นเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ประเด็นที่มีนักข่าว มาขอสัมภาษณ์ผอครับ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อขอสัมภาษณ์ มีนักข่าวเข้ามาถึงโรงเรียนนะครับเป็นช่อง
ขยับมาใกล้ๆหน่อยก็ได้พอ
ครับ
ขยับมาใกล้ๆหน่อย
เป็นพี่โจ้34 นะครับ
ครับ
ท่านก็ มาเยี่ยม ก็มาถามว่า โรงเรียนเครียดไหมผมว่า ก็ใครโดนแบบนี้ก็ต้องเครียดธรรมดานะครับแต่ว่า ก็ไม่ให้ข่าวอะไรมากมายนะครับเพราะว่า
อืม
คิดว่ามันน่าจะเป็นผลเสียมากกว่าเราก็เลยไม่ได้ให้ข่าวอะไรไปนะครับไม่ให้ถ่ายรูปนักเรียนไม่ให้ถ่ายรูปครูนะครับก็เลยให้ถ่ายได้รูปเฉพาะอาคารเรียน
อื
แล้วก็
ม
เราก็ตอบคำถามของสื่อที่บอกว่า ไปแวะบ้านลุงพลนั้นได้อะไรนะครับนักเรียนเขาก็เขียนเป็นภาพออกมานะครับ
อ่า ครับ
เป็นภาพออกมาว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็เราไป ไม่ใช่ไปเฉพาะบ้านลุงพลบ้านลุงพลเป็นจุดแวะถ่ายรูปนะครับเราไปจริงๆคือไปที่
อืม
วัดถ้ำผาแด่นแล้วก็พญาเต่า
อืม
หืม
งอยจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับหลักๆเนาะ
ครับพอขากลับก็ผ่านบ้านลุงพลผ่านปู่ปาริจิตนาคราช นักเรียนก็อยากจะดูเพราะว่าเคยเห็นแต่ในข่าว
ค่ะ
นะครับ
จริงๆแล้ววันนั้นผอ.มี ทัศนศึกษาให้กับนักเรียนไปที่ไหนบ้างครับ
ก็ไปที่วัดถ้ำผาแด่น
ไปที่วัดถ้ำผาแด่น
ก็ไปกินข้าวเที่ยงที่วัดถ้ำผาแด่นเสร็จแล้วก็
ครับ
มาต่อที่เตางอย
พญาเต่างอย
ครับ พอมาถึงเตางอยประมาณบ่ายสองแล้วออกจากเตางอยมาก็มาถึงบ้านลุงพลประมาณบ่ายสามเกือบบ่ายสาม ก็ได้รับการต้อนรับจากลุงพลป้าแตนเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากยูทูบเบอร์เป็นอย่างดีก็ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้ลุงพลจะให้เกียรติกับ
ค่ะ อืม
ครับ
โรงเรียนบ้านพรานอ้นมากถึงขนาดนี้นะครับต้องขอขอบคุณลุงพลนะครับขอขอบคุณนะครับแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมในวันนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือวันนี้ที่ผมพายูทูบเบอร์มาแค่นี้คือเรากลัวว่ามาแล้วจะมาทำให้โรงเรียนต้องมีผลกระทบ
โอ้ไม่น่าหรอกครับเพราะว่าใครๆก็มาเยี่ยมได้นะครับเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยพอถึง วันเกิดของศิษย์เก่าเขาก็จะมาเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับเอาไอศกรีมเอาขนมเอาทุนการศึกษามามอบเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการมาเยี่ยมแบบนี้เนี่ยถือว่าคนไทยทุกคนสามารถมาเยี่ยมได้นะครับ
คือ มันมีข่าวไปเนาะผมดูข่าวแล้วรู้สึกไม่สบายใจที่ผอต้องโดนตำหนิเรื่องการ พานักเรียนไป
ปิดคลิปให้หนูหน่อย
ทัศนศึกษาที่บ้านลุง
ไม่ต้องปิดตัวนี้
ครับครับ